นี่เป็นสถานที่เสวยวิมุตติของพระพุทธเจ้า หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสวยข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาแล้วก็ได้ นำถาดไปลอยที่ท่าน้ำ แล้วก็ได้มีความมั่นใจเพราะว่าถาดลอยทวนกระแสขึ้นไป พระองค์ก็ได้ไป ตั้งจิตอธิษฐานปูย่า กุศะแปดกรรมที่โสติยพราหมณ์ได้นำไป ถวายแล้วก็ ตั้งจิตว่า จะถ้าไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นไซจะไม่เสด็จลุกไปที่ใด ครับก็จึงทำให้นาง ได้ทำให้พระโพธิสัตว์ ได้มีจิตที่สงบพอจิตสงบก็จึงได้เห็น สามอย่างคือหนึ่งเห็นตัวเองสองเห็น บุคคลอื่นสามก็คือเห็นวิธีกำจัดกิเลส เห็นตัวเองคือบุเบสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ อันที่สองคืออาสวัค จตูปาจญาณรู้การเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลายอันที่สามคืออาสวัคยาน อันนี้เป็นญาณที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ หลังจากที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วพระองค์ก็จึงได้ เสวยมุตที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่ารัตน บัลลังก์เจดีย์นั้นสัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สองที่ พระองค์ได้ เดินเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่าอนิมิตเจดีย์ สัปดาห์ที่สามเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่สี่คือรัตนคระเจดีย์สัปดาห์ที่ห้าคือต้นอชปาลนิโคตที่เราเห็นนี้นะครับอันนี้เป็นต้นไทรที่เสวยมุตสัปดาห์ที่ ห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากนั้นก็สัปดาห์ที่หกจะสมุจลินซึ่งห่างจากนี้ไปก็ จะ ประมาณสองกิโลครับแล้วก็สัปดาห์ที่เจ็ดก็ที่ ต้นราชายตนะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญที่พระเจ้าเสวยมุตสัปดาห์ที่ห้าก็สถานที่ตรงนี้ครับ